สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องระวังลิ้น
สดุดีบทที่สามสิบสี่
สดุดี สามสิบสี่
สรรเสริญพระเจ้าเพราะพ้นจากความทุกข์ยากของดาวิดเมื่อท่านแสร้งทำเป็นบ้าอยู่ต่อหน้าอบีเมเลกพระองค์จึงขับไล่ท่านออกไปเสียและท่านก็ไป ข้าพเจ้าจะถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเสมอ จิตใจข้าพเจ้าสรรเสริญพระยาเวห์ ให้ผู้ทุกใจได้ฟังและยินดี จงถวายพระเกียรติแด่พระยาเวห์พร้อมกับข้าพเจ้า ให้เรายกย่องพระนามของพระองค์ด้วยกัน ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์ และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น คนทั้งหลายที่เพ่งดูพระองค์จะเบิกบานเขาจะไม่อดสู คนยากจนคนนี้ร้องทูล และพระยาเวห์ทรงฟัง และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น ทูตของพระยาเวห์ได้ตั้งค่ายล้อมบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์และช่วยกู้พวกเขา เชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระยาเวห์ประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข บรรดาวิสุทธิชนของพระองค์จงยำเกรงพระยาเวห์เพราะผู้ที่ยำเกรงพระองค์ไม่ขาดแคลนเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงหาพระยาเวห์ไม่ขาดสิ่งดีใดๆมาเถิดลูกเอ๋ยมาฟังเรา เราจะสอนเจ้าถึงความยำเกรงพระยาเวห์ ผู้ใดปรารถนาชีวิตและอยากมีอายุยืนเพื่อจะได้เห็นสิ่งดี ก็จงระวังลิ้นของเจ้าจากความชั่ว และอย่าให้ริมฝีปากพูดล่อลวง
ครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันวันนี้ ในเรื่องของลิ้นและอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับวันนี้ คือดูเหมือนว่า มันแค่ระวังลิ้นนะนะ แต่ว่าผมอยากให้คุณดูทั้งบทนะครับเพราะว่าถ้าคุณลองอ่านพระคัมภีร์ คือหลายวันนี้อยากให้ ดูทั้งบทอยู่ดีนะครับสดุดีสามสิบสี่ ไม่ใช่เอาข้อเดียวแล้วก็เหมือนวันนี้พระเจ้าเตือนเรื่องลิ้นเรื่องเดียว นะครับเรากลับไปดูอีกทีนะถ้าคุณลองมองเหมือนเรามองจากโดรนนะครับเห็นภาพโดยรวมแล้วคุณจะรู้ว่าพระเจ้ากำลังพูดหลายอย่างอยู่ครับที่มันเกี่ยวกับ ลิ้นหมดเลยครับ เพราะว่าอะไรครับตั้งแต่แรกเลยครับคุณเห็นไหมครับว่าสรรเสริญนะครับ สรรเสริญนะครับเอาก่อนก่อนที่ดาวิดเขาแสร้งเป็นบ้านะครับเขาบ้าพระคัมภีร์ใช้คำว่าน้ำลายไหลนะครับ น้ำลายไหลนะครับ ออกมาจากปากออกมาจากลิ้นนะครับ สรรเสริญพระเจ้าครับออกมาจากปาก ออกมาจากลิ้นโดยเฉพาะคำนี้ครับคำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปาก ข้าพเจ้าเสมอนะครับ แล้วก็ไปใจนะครับแต่ว่าคนทุกข์ใจได้ฟังนะได้ฟังมาจากไหนครับมาจากลิ้นสรรเสริญพระเจ้าได้ฟังนะครับ แล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้ายกย่องพระนามของพระองค์นะครับ แสวงหาพระเจ้าพระเจ้าตอบครับพระเจ้าตอบจากไหนครับตอบจากลิ้นจากการพูดของพระองค์ครับ พระเจ้าช่วยกู้นะครับจากความกลัวครับเพ่งดูพระองค์ใช้ตานะครับแล้วก็ร้องทูลครับ ร้องทูลนะครับ พระเจ้าช่วยพ้นจากความยากลำบากเอาละครับเราเห็นคำว่าชิมไหมครับ หลายวันก่อนชิมครับ ชิมก็ใช้ลิ้นอีกแล้วครับนะครับกินใช้ชิมนะครับร้องทูลนะครับ ครับแล้วก็ หลังจากนั้น วิสุทธิชนครับ ขาดแคลนครับขาดแคลนเรื่องอะไรครับหิวโหยครับสิงห์หนุ่มทำไมครับหิวโหยครับ หิวนะครับไม่ได้กินนะครับ ไม่ได้เข้าไปในปาก ไม่ได้สัมผัสด้วยลิ้นครับการกินเราก็ใช้ปากใช้ลิ้นใช่ไหมครับ เอาละครับเราเห็นภาพลิ้นมาตลอดเลยครับ แล้ววันนี้พระคัมภีร์จริงๆกำลังพูดเราว่าเรื่องอยากจะมีอายุยืนไหมครับ อยากจะเห็นสิ่งดีไหมครับ ชีวิตยืนยาวครับชีวิต ได้เห็นสิ่งที่ดีครับก็คือพระคัมภีร์บอกให้ระวังลิ้นครับ เราจะเป็นสิทธิชนสิทธิชนได้ไงครับเราจะเป็นคนโฮลี่ของพระเจ้าได้ไงครับ รักษาให้บริสุทธิ์ครับ สิ่งที่จะนำเราไปสู่ ความไม่บริสุทธิ์อย่างแรกเลยก็คือปากของเราครับ ระวังลิ้นของเราจากความชั่วครับ อย่าให้ริมฝีปากพูดล่อลวงครับ วันนี้พระเจ้ากำลังเตือนเราเรื่องลิ้นครับพี่น้องครับ ถ้าเราดูในยากอบก็พูดถึงเรื่องลิ้นนะครับ ว่าลิ้นเป็นอวัยวะที่เล็กนิดเดียวแต่สามารถเผาป่าให้ไหม้ได้ ผมเชื่อว่าพระเจ้ากำลังเตือนเราอยู่ เรื่อง ลิ้น แล้วก็ระมัดระวังครับถ้าวันนี้ต้องใช้ปากในการพูด สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้เป็นการพูดที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ คำเตือนพระองค์เจ้าข้าช่วยเราที่เราจะรักษา ชีวิตของเราทั้งหมดให้เราเป็นคนของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเริ่มต้นที่ปากของเราอวัยวะชิ้นเล็กๆนี้ที่จะทำหน้าที่สรรเสริญพระองค์ ให้ทุกครั้งที่มีคำพูดออกมาเป็นคำพูดขอบคุณพระเจ้าให้เป็นคำพูดที่สรรเสริญพระองค์ อย่าให้เราพูดสิ่งอื่นที่ไม่ดีออกมา และเป็นคำพูดที่อาจจะทำร้าย พระองค์เจ้าข้าใช้ปากใช้ลิ้นของเราใช้ชีวิตของเราเป็นพระพร พระองค์เจ้าข้าให้แม้ คำพูดของเราก็เป็นสิ่งที่น่าฟัง น่าได้ยิน และให้สิ่งนี้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าช่วย คุณที่วันนี้จะระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับผมสวัสดีครับ